ฮัลโหลฮัลโหล สวัสดีครับเพื่อนๆ เจอกันอีกครั้งนะครับ กับช่อง V Texture นะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม The Crew Motor Fest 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 นี่ ก็เป็นเกมใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวเข้ามานะครับ ตอนนี้ก็มีให้โหลดเล่นฟรีด้วยนะครับ ทดลองเล่นฟรี ห้า ชั่วโมงนะ วันนี้ผมก็เลยจะมาลองเล่นดูนะครับ แต่ว่าผมเล่นใน พี เอส ห้า นะครับ แต่มันจะมีทั้งใน พี เอส ห้า Xbox และก็ พี ซี นะครับ เพื่อนๆก็ลองไปโหลดกันมาเล่นดูก็ได้นะครับ ถ้าถูกใจก็ซื้อเล่นต่อ ถ้าไม่ถูกใจก็ไม่ต้องซื้อนะครับ โอเคครับ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันครับ แต่ว่าอย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ ใครที่เข้ามาดูใหม่ยังไม่ได้กด Subscribe ไปกด Subscribe ให้หน่อยนะครับ กดให้ถึง หนึ่งพัน ซับไวๆเลย เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันครับ let's go โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับ ตอนแรกที่เราเข้ามาเนี่ยมันก็ให้เราสร้างตัวละครหนึ่งตัวนะครับ นี่ตัวละครของเรานะ มันให้เราสร้างขึ้นมาหรือจะเลือกก็ได้ แต่ว่าตอนนี้เราเหมือนเราอยู่ในพิพิธภัณฑ์รถนะครับ โอ้โห คันนี้อย่างเท่ เหมือนรถของอะไรนะ จอห์นวิก จอห์นวิก เอ้ย จอห์นวิก โอ้โห เปิดประตูได้ปะเปิดประตู นี่ เปิดประตูให้ด้วย โอ้โห นี่พาชมภายในครับ อื้อหือ อย่างเท่โคตรเท่ครับ ฟอร์ดมัสแตง เดี๋ยวไปดูตรงอื่นบ้าง เฮ้ย คันนั้น คันนั้น โอ้โห นี่ก็ฟอร์ดมัสแตงนะครับ เดี๋ยวดูเครื่อง เครื่องนี่คือแบบโผล่มาข้างนอกเลยนะ โห พี่จะโหดไปไหนครับเนี่ย พี่ก็เท่เกิน โอ้โห ล้อโตยางบางเลยนะ แต่งสไตล์ไหนวะเนี่ย เอ้ย คันนี้ เอ้ย ดูคันดูยางคันนี้ดิ อย่างเท่อะ ยางอะไรไม่รู้ แล้วเครื่องก็โชว์ออกมาข้างหน้าเหมือนกันนะครับ อื้อหือ ดุ ดุ ดุดันไม่เกรงใจใครนะครับ นี่ โอ้ คันนี้ก็สวย มีให้โหวตด้วยนะ ถ้าเราชอบคนไหนสามารถโหวตได้นะครับ เดี๋ยวดูข้างบนบ้าง เฮ้ย อันนี้เหมือน เหมือนรถในหนังปะ เรื่อง Back to the Future นะ ถ้าใครเคยดูคอมเมนต์มาบอกหน่อยเนี่ย คล้ายๆนะ คล้ายๆ ทรงแบบนี้เลย อ๋อ แต่ละคันนี่ก็ ถ้าพวกเมกันนี่แหม ดูเครื่อง อุ้ย โอ้โห ดูคันนี้ดิ โอ้โห กรองอากาศนี่ยื่นขึ้นมาขนาดนี้เลยนะ โอ้โห เท่จัด เท่จัด เปิดประตูดูหน่อย ขอเปิดประตูหน่อย นี่ เปิดประตูหน่อย เปิดประตูหน่อย โอ้โห นี่นะครับ ภายใน เอาเรื่องว่ะ ขอ ขอนั่งหน่อยเถอะ อื้อหือ สตาร์ทเครื่องหน่อย โอ้โห อย่างเท่ อื้อหือ โอ้โห อื้อหือ พิพิธภัณฑ์ที่ไหนวะเนี่ยให้เข้าไปสตาร์ทเครื่องได้ <laughs> อย่างเท่อะ เดี๋ยวหาดูอีกสักคันหนึ่งเท่ๆดิ อันนี้เหมือนจะมีแต่รถอเมริกันนะครับที่นี่ น่าจะเป็นงานโชว์รถอเมริกันนะ เออ มีแต่รถอเมริกันนะ เสียงใครเร่งเครื่องวะ <laughs> ฮั่นแน่ชอบเล่นเครื่องเหรอ อันนี้ก็น่าจะเป็นคนที่เล่นออนไลน์เหมือนกับเรานะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปขับรถเล่นกันดีกว่า นี่ ตอนนี้เราออกมาแล้วนะครับ
Drive safe.
อ๋อ อันนี้เป็นรถเรานะ ตอนเราเข้ามาครั้งแรกมันใช่เราเลือกรถมาหนึ่งคันนะครับ ผมเลือกเป็น Honda เอส ทู เค หรือว่า Honda เอส สองพัน นั่นเองนะครับ อ๋อ อย่างเท่ อย่างเท่ สาย Honda อย่างผมมันต้องอย่างนี้ โอ้ย โอ้โห คันนั้น มีคนขับ เอ็น เอส เอ็กซ์ ด้วยนะ โอ้โห อาร์ สามสิบห้า Lamborghini เดี๋ยวเราไปลองดูหน่อย
We're very proud and grateful to present what is probably the most public list of all.
ไอ้รถเราเปิดประทุนด้วยนะ
Entirely composed of mountains, jungles, volcanoes, and oceans.
โอ้โห นี่ขับกันวุ่นวายไปหมดเลยนะ
Experience through the next video.
โอ้โหนั่นน่ะซุปเปอร์คาร์เหรอ โอเค เดี๋ยวเราไปหาสนามแข่งรถกันดีกว่าครับ วันนี้ผมอยากไปแข่งอ่า สนามนี้ผมอยากแข่งอันนี้ ผมอยากขับ อาร์ สามสิบสี่ นะครับ นี่ เดี๋ยวเราวาง waypoint เราก็ขับไป โอเค ไป โอ้ย
Our next stop, Kaneohe. The track is waiting for you there and is willing to show you some more of the racing culture.
โอ้ย โอ้โห มัวแต่มองรถตัวเอง โอเคครับ ไปไปไปเสียง VTEC นี่ก็หวานเหมือนเดิมนะครับ เทคเปิดโลกเปลี่ยน อันนี้มีรถ เอ็น พี ซี ด้วยนะ
Wangan-sen, also called Tokyo Bayshore Route, or Route B, is a famous stretch of highway for street races. Almost every racer in the
เอ้ย โอ้โห เต็มหน้า ชนรถ เอ็น พี ซี เข้าให้ โห เสียงในอุโมงค์ก้องสุดๆ
In fact, some of the best drivers have pushed their engines on this very road. Even notorious racing routes like the Midnight
อ๋อ อันนี้มันก็จะมีอธิบายเกี่ยวกับสนามต่างๆที่เราจะไปนะครับ ว่าเป็นสนามแบบไหนนะ โอเค เดี๋ยวก็ถึงแล้วนะครับ อีกหนึ่งกิโลเมตร ไปครับ อันนี้มาถึงเราก็มีไนตรัสให้เลยนะนี่ ดูดิ กดน็อตไป สองร้อยห้าสิบ เอาเรื่อง เอ้ย เลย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  นี่สนามนี้ครับ เดี๋ยวเราลองเข้าไป โอเค นี่มันให้เราเล่นนะครับ สนามนี้ วังกันสปิริตนะครับ ไปให้เราเล่นรถเป็น GTR R สามสี่ นะครับ แล้วก็มันสามารถเลือกระดับความยากได้นะครับ อันนี้ผมเล่นเป็นระดับกลางๆแล้วกัน มันก็มีให้เราปรับได้นะว่าจะแข่งแบบไหนนะครับ มี auto brake ไหมหรือว่าช่วยเลี้ยวไหมนะครับ อันนี้ผมปิดไปนะครับ พวกช่วยเลี้ยวไม่จำเป็นนะครับ ใช้ฝีมือ นี่ โชว์เก่งซะแล้ว โอเค พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลองดูครับ let's go นี่แข่งทั้งหมด ภารกิจก็คือเราต้องจบให้ได้ภายใน top three นะครับ หรือว่าจบให้ได้ภายในอันดับสามนั่นเอง อ๋อ รถคู่แข่งเรา นี่พระเอกของเราครับ GTR R สามสี่ อืม อื้อหือ เสียงเทอร์โบอย่างลั่น อื้อหือ โอ้ยคู่แข่งเรามี จี ที โอ อาร์ เอ็กซ์ แปด สามเจ็ดศูนย์ Evo อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด แล้วก็ เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ นะครับ ไปไปไป let's go
Real N S X. Got me interested.
Well, then I believe you're in for a treat.
เอ้ย โอเคได้อยู่ได้อยู่ อุ้ยแรงๆกันทั้งนั้นเลยอะ แต่ตัดไปหน่อยเพื่อน โอ้นี่ขนาดบอร์ดระดับกลางๆนะ
But watch out, you're driving Ren's Skyline this time, and there's no word to tell you how crazy she is about that car.
เอ้ยอย่าชนอย่าชน
The R thirty-four is a legend.
It's a kaiju.
แต่ตัดไป เบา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 
It's a powerful car that takes skill to control.
Yep, yep. Ren spent years taming that beast. That car got nicknamed Godzilla for a reason.
อ๋อ มันมีอธิบายเกี่ยวกับรถที่เราขับด้วยนะครับ ว่ารถของเราเป็นรถอะไรแบบไหนนะ เบาเบาทางโค้ง โอ้ยเพื่อนนี่ขนาดระดับสามนะยังยากขนาดเนี้ย จี้ไม่เข้าเลย
That path is perfect to get a taste of the
ตอนนี้เราแข่งไป สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ
Japanese street racing.
เดตัสไปจังหวะนี้ เอาเดตัสหมด
Never slowing
เดี๋ยวเราต้องพยายามเกาะกลุ่มไปนะครับ เดี๋ยวหาจังหวะแซงเอา ภาพสวยมากนะเพื่อนๆ ใครอยากลองเล่นก็ลองโหลดมาเล่นกูก่อนนะครับ ตอนนี้เป็นช่วงทดลองเล่นฟรีนะ ไปครับ หน้าเราเป็น อี โว สิบ นะ โทจิ คนขับชื่อโทจิ ทางลัดติทางลัดนี่ ไปครับ
In a Wangan race, you gotta go fast, friend.
Well, guys, I don't think it's
นี่เอ้ย เกือบหลุดโค้ง ได้อยู่ ไอ เจ็ด กับ เอ็น เอส เอ็กซ์ ได้ตัดไป จังหวะนี้แหละ โอเดตัดหมด ไปก่อนนะเพื่อน โอ้ยปาดหน้า
This car was made to be
อืม อืม เอ็น เอส เอ็กซ์ เหรอ โฟคิงเขาแข่งกัน อ่า ตอนนี้เราขึ้นอันดับหนึ่งแล้วครับ เอ้ยเอ้ย โอเค ได้อยู่ ได้อยู่
You got a wish to make?
โอ้มีมังกรด้วยว่ะ โอ้มังกรสีชมพู ไปครับ ไปครับ โอ้ย หลุดโค้ง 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 โอ้ย โอเคงั้นกลับมาได้
Sharp turn, careful.
ไปต่อ ไปต่อ เบาเบาเบา ไปครับ ไปครับ เฮ้ย โอ้โห นี่มันกดเดตัสเลยเหรอ อย่าไปยอมเรากดบ้างครับ กดอีก โอ้ย เกือบหลุดโค้ง โอ้โอ้โอ้ โอ้ย อย่างตึงเนี่ยนี่เนี่ยโคตรตึงอ่ะ จี้ตูดเลยนะ ถ้าผมพลาดไปนี่เรียบร้อยเลยนะเนี่ย ดูดิไฟท้ายติดตูดละ เอ้ย ไฟหน้าติดตูด โอ้ย อย่าชนดิวะ ไปครับ อีกนิดเดียวเส้นชัยไม่ไกล เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว เลยตัดไป โก้เรียบร้อยครับ จี ที อาร์ อาร์ สามสี่ โอ้โห หน้านี่เยินเลยนะ <laughs> ใช้เวลาไป สามนาที ยี่สิบเก้า วินาทีนะครับอ๋อ นี่อันดับหนึ่งครับ อาร์ สามสี่ อันดับสอง เอ็น เอส เอ็กซ์ อันดับสามเป็น อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด นะครับอ๋อ นี่เราก็ได้เงินรางวัลนะครับ ก็ได้ เอ็กซ์ พี ด้วย ได้เงินมา หมื่นห้าพัน นะ โอ้ได้ยาง ได้กองอากาศ นี่ โอเคครับเพื่อนๆ โอ้โห อย่างเท่
My pleasure, driver.
อ๋อ ออกมาก็มืดเลย นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ที่เราจะเล่นวันนี้นะ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆสนุกหรือเปล่ายังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับให้ถึง หนึ่งพัน sub ไวๆแล้วให้ผมจะมาเล่นเกมนี้ part ต่อไปรถอะไรก็คอยดูกันได้นะครับ เดี๋ยววันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย วู้ฮู้ เอ้ย